โอ้ยมาเพื่อนมา
มันตายมันตายมันตาย
ปืนมาเครื่องบินเหลืองปืนเครื่องบินเหลือง
มาแล้วปืนมาเครื่องบินเหลืองปืนมา
มาตรงอีกมาตรงอีกมาตรงวางอีพีวางอีพีถอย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 
เซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงเลยลงเลย
ปืนไปลงไฟลงไฟปืนไปยิงไฟปืน
ลงอยู่ที่เดียวกันลงที่เดียวกัน
เซ็นไม้เลยไม่ต้องรอ
ไปยิงไฟไปยิงไฟปืนไปยิงไฟลงกันเลย
วายบีด้วยวาย
ที่เดียวกันนะ
เล่นฝั่งเครื่องบิน
ด้วยวางอีพีด้วยตรงกลางวางอีพีด้วย
วายบีด้วยเซ็นไม้ลงเลย
ที่เดียวกันนะ
เยอะ
เซ็นมีลงเลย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 บางกูเซ็นมีลงเลย
ระวัง EP ระวัง EP ระวัง EP ถอยมา
ยิงเลี้ยงไฟยิงเลี้ยงไฟอย่างเดียวมันลงเยอะมันลงเยอะเลี้ยงไฟอย่างเดียวเลี้ยงไฟเลี้ยงไฟอย่างเดียว
มาตายเยอะถือศพถือปืนหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้ยิงกลางไฟเยอะยิงกลางไฟเยอะ
เลยถือศพ
ยิงกลางไฟเยอะยิงกลางไฟเยอะ
พีแล้ว
ฐานนะปืนฐานนะอยู่
ยิงไฟเลย
มันวางอีพี
ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
มึงเอาเพื่อนหน่อย
ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
ไปเยอะเพื่อนอุ้ย
เซ็นไม้เซ็นมีเลย
เฮ้ยขันหน่อยขันหน่อยพี่เกียวพี่เกียวพี่เกียว
หน้าโกดังคันหนึ่งนะเฮ้ยคนหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
เพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะ
ยิงยิงยิงมายิง
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ไป
น้ำไม่ได้คนนะเว้ยใจเย็นนะเพื่อนเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ไปโกดังนะ จุ่ม
ดีชุบเพื่อนดิเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มันเต็ม
ตรงกลางเพื่อนตายเยอะตรงกลางเพื่อนตายเยอะดึงหน่อยดึงหน่อย
ไปกลางเยอะ
ยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
อุ้ยแล้วกู
ไอ้ฟังกูเซ็ตปืน
พี่เกียวพูดได้พี่เกียว
เซ็ตปืนขวาจุ่มลงไปเล่นในไฟ
ฮัลโหลเอาศพดึงศพมาทางรถซิ่งทางสนามรถซิ่งค่อยๆโซนมาค่อยๆโซนมา
ฝั่งกูเอาตบมาฝั่งซ้ายหมดเลยกลับมาเล่นฝั่งซ้ายหมดกลับมาเล่น
ฝั่งซ้ายหมด
เล่นฝั่งซ้ายหมดกลับมาเล่นฝั่งซ้ายหมดกลับมาเล่นฝั่งซ้ายหมดเล่นฝั่งซ้ายหมด
โอเคโอเคซ้ายไหนวะพูดหน่อย
ซ้ายจากมองจากบ้านเราบ้านไอ้เครื่องบินเหลือง
เอาศพมาเครื่องบินเหลืองศพมาเครื่องบินเหลืองเพื่อน
เทมาซ้ายหมดอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าแวะ
เทมาซ้ายหมด
เทมาหมดเทมา
ลงไปซ้าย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 เทไปซ้ายเทไปซ้าย
เหลืองเครื่องบินเหลือง
เทไปซ้าย
เรียกพี่โน่หน่อยตั้ม
ให้ด้วยหันมาเบ่งให้ด้วยหันมาเบ่งให้ด้วย
เอาศพมาถือปืนเลยถือปืนเลยถือปืนเลย
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเจนเอ็นกูทำ
ฟังดิฟังดิฟัง
เฮ้ยมึงอย่าแย่งตามเด็กขี่ไงไอ้
สามอย่าแย่งกันสาม
นาโกดังมันทำศพบ้านทำบ้านหน้าโกดัง
เฮ้ยตรงนี้เยอะเกินกายกายตรงนี้เยอะเกิน
โอ้ยสกิล lucky ใครยิงวะ
เฮ้ยมันเรา22คนยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เฮ้ยมันเริ่มมาจุบศพแล้วนะเราต้องไปหาชุบอ
มันตกหลังบ้านมันตกหลังบ้าน
ปืนหัวเขียวใครอ่ะระวังค่อยปีดใจเย็นใจเย็น
เพื่อนกูต้องไปซ่อมนะกูต้องไปซ่อมก่อนนะกูต้องซ่อมกูต้อง
จิงกาเบลจิงกาเบลจิงมันไปหมดเลย เกิดปะวะชิบหายแล้วกู
ฝั่งขวาขวาขวาแต่ตาโค้ดเนี่ยซับไปเอาซับไปเอาเพื่อนซับไปเอาเพื่อน
ไอ้ปืนมันอยู่หลังบ้านแล้วนะ
ชุบออกไม่เกิดเลย
หลังบ้านเต็มเลยประมาณ บอกมาตรงนี้ตรงไหนขิงขิง
เดี๋ยวกูไล่ชนให้ขั้นไหนขั้นไหนกูไล่ชนให้
ไอเทลมีชุบอปะเทลมีชุบ
เอาสบอลหน่อย
สวยสวย
เบไปเล่น
อยู่หลังบ้านเรา
ไอ้แบ็คหมดนะเว้ยไอ้เทวหายเทวหน่อย
ฟังกู
เทวขึ้นแล้ว
ซ้ายหมดเทซ้ายหมดจากทางออกสนามล่างอะเทหมด
ออก
ขวาเลย
ไหนบอกหน่อยไปทางไหนบอกหน่อย
ซ้ายมาเทซ้ายมา
ทางไหนเพื่อนไม่เข้าใจ
ทางออกสนามบินล่าง
สนามบินล่างสนามบินล่างวิ่งมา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 
รีบปิดตรงนี้รีบปิดตรงนี้
ออกสนามบินล่างวิ่งมาวิ่งมาออกสนามบินล่างวิ่งมา
วิ่งออกสนามบินล่าง
ตอนนี้เล่นตอนนี้เล่นตอนนี้เลยเล่นตอนนี้เลยเล่นเลยเล่นเลย
เ
เบเฮ้ยสนามบินล่างมีเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนกลับไม่ได้เยอะเดียว
คู่แหวคู่แหว
ออกไปออกไปออกไป กูว่ามือมีดฉมัง เล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อย ปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อย
ถือศพถือศพ
ถือศพถือศพถือศพ
ถือศพดัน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 
ถือศพดันถือศพดัน
เกียร์ออนฟุตมันดิเฮ้ย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ตามหลังตามขึ้นมา
เพื่อนหน่อย
เฮ้ยเพื่อนหายหยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วยปืนวนเรื่อยๆปืนขึ้นรถวนเรื่อยๆฟังกู
ปืนขึ้นรถได้บอลปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ตามเองตามเองซ้ายอ่ะ
ยิงแต่ในไฟยิงแต่
ยิงก่อนให้กูหน่อยยิงก่อนกู
ปันโดด้วยปันโดด้วย ปันโด
โอ้ตัวลำ มาเล่นไม้วะเดี๋ยวสวยครับ ได้อยู่ได้อยู่
ควากระจอกขยะคนละเว
โอ้เรื่องมันจะไม่ได้แล้ววะเรื่องจะไม่ได้แล้ววะ เยอะอยู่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 โอ้ปืนมันคุ้มจัดเลยวะ ปืนมันคุ้มจัดเลยวะ
บ้านใหญ่มันมีบ้านถือศพดันถือศพดัน
ต้องรวมหน่อยต้องรวมหน่อย
เยอะเกิน
เอาไอ้หวังดิเอาไอ้เหี้ยหวังดิ
ไปเรื่อย
ดันมาบ้านมันดันมาบ้านมันถอยดันมาบ้านมัน
บ้านมันดันมาบ้านมัน
เอาศพไป
สนามแข่งรถดัน
มันไปหน่อยเอาศพมันไปหน่อยเอาศพมันไปหน่อยเพื่อน
เสียงอย่าหายเสียงอย่าหาย
ปานาโนดิปานาโนดิ
รถใครพี่เกียร์พี่เกียร์พี่เกียร์จิ้มหน่อยพี่เกียร์จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยพี่เกียร์จิ้ม
รีได้รีได้รีได้
ตามอยู่ตามอยู่
ไปบ้านมันดันมาบ้านมัน
โอ้ยเฮียโดนปิดนาโนหมด
มาบ้านมัน
เล่นกับไฟเล่นกับไฟ
ไปอยู่ไปอยู่
พี่บ๊อบกลับมาพี่บ๊อบกลับ
เอาแต่ว่าสุนหน่อยก่อนนะ
เที่ยวเดี๋ยวยืนหลังไป
มา
เฮ้ยกักกักกักเอาศพมันเข้าในเอาศพมันเข้าในอันนี้ได้โกดังได้นะ
ไม่เข้ามึง
โอเคโอเคโอเคไอ้นายข้างหลังนาย
ได้มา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 ทันกูทันกู
ไอ้โจโจขวามือโจขวามือ
ไอ้กายขาดให้กูเลย
ถูกขัดให้
โอ้โห เปิดเบรกเออ บอกเพื่อนเปลี่ยนนาโนไล่ปืนหน่อยบอกเพื่อนใส่นาโนบอกเพื่อนใส่นาโนไล่ปืนหน่อย
ใส่นาโนไล่ปืนหน่อยใส่นาโนไล่ปืนหน่อย
ใส่นาโนไล่ปืนใส่นาโนไล่ปืนหน่อยกาโลกาโลกาโลใส่นาโนไล่ปืน
ยิงเลยยิง
ใครหัวแดงอ่ะ
จุ้งจุ้ง
สามปีหน้า
อีกทีจุ้งอีกทีอีกทีอีกที
หน้าโกดังโกดังปี
กดดังกดดัง
จุงเจน
ไอ้เพื่อนตายแบ็คตายแบ็คตายแบ็คตาย
ว้าย
กูไอ้แบ็คตายหน้าโกดังไอ้แบ็คตาย
บ้านมันแตกแล้วดันกลับดันกลับ
หน้าโกดังไอ้แบ็คตายไอ้วอกูเต็ม
เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
หน้าโกดังไอ้แบ็คตาย
ตายดิคุยอุ้มไปดิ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 เวงเวงคุยไอ้ตัด
แดกแล้วแดกแล้ว
จอกูชูไม่ได้จอ
ใจเย็นอย่าสอนเยอะอย่าสอนเยอะคุยอะไรคุยอะไรสัตว์
เฮ้ยรอมาทำคนนึงดิ
คุยอะไร
ดันกลับไปบ้านมัน
คุยอะไรกูตบไปดิกูตบไปดิกูตบไปดิเฮ้ยมาทำมุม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  โอ้ยไม่เป็นไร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  เฮ้ยอย่าสอนเยอะอย่าสอนเยอะอย่าสอนเยอะมันสนับมันสนับปั๊มยาหน่อยปั๊มยาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มีดถือศพเปลี่ยนไล่ปืนนี่ไล่ปืนนี่ไล่ปืนนี่
มีไล่ปืน
คุยอะไรสัตว์
มีไล่ปืนหน่อย
คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
อันนี้ไล่ปืนนี่
สนับแล้วคุยอะไรสัตว์
ได้หน่อยยิงกดได้หน่อย
คุยอะไร
ไอ้วางอยู่หน้าโกดังไอ้วางอยู่หน้าโกดัง ไอ้วางอยู่หน้าโกดัง
เปลี่ยนมีดไปลงเพื่อนเพื่อน
โทษโทษ
ไอ้บัฟไอ้
มึงมีหวังไหมชิง
เพื่อนเพื่อนเปลี่ยนมีดไปลงปืนหน่อยโอเค
ศพเปลี่ยนปืนแดกแล้วแดกแล้ว
โดด้วยปัดนาโดด้วย
เปลี่ยนมีดใส่นาโดลบปืนใส่นาโดลบปืนหน่อย
ศพออกศพออกคนนึง
เปลี่ยนปืน
กูเล่นให้เบสเบสกูเล่นให้เบสกูเล่นให้เบสกูเล่นให้ ใส่นาโดลบปืนเลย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 
ตามพี่ขิง
คุยอะไรสัตว์ คุยอะไร คุยอะไรสัตว์เอ้ยยิงขนาด เฮ้ยสวยสวยยิงเลยยิงเลยบ๊อบบ๊อบยิงให้กูตัวเดียวบ๊อบยิงให้กูตัวเดียวมันชุบมันได้ชุบ
ไม่ปืนมัน
บีดันมาบีดันมาบีดันมา
แยกเล่นนะอย่าแยกเล่นนะ
บ๊อบบ๊อบตัวนี้นะตัวนี้เกิดนะบ๊อบ
ตามพี่มาตามพี่
คุยอะไรสัตว์ คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
บียืนตัวสองตัวนี้เลย
คุยอะไรเพื่อนมึงตายอีกแล้วชุบเพื่อนมึงดิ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 คุย ชุบเพื่อนมึงดิชุบเพื่อนมึงดิชุบเพื่อนมึงดิ ชุบเพื่อนมึงดิคุยชุบเพื่อนมึงดิคุยเหี้ยกระจอกไอ้คุย เหี้ยกากอ่ะ เฮ้ยเอาศพไปหน่อยเลิกเลิกศพไปหน่อยเลิกเลิกศพไปหน่อยเลิก คุยอะไรสัตว์
พอออกมาออกมาออกมา
ไอ้ต๊อบต๊อบแต่
ปืนหน่อยเงียบเงียบเล่นระยะปืนเล่นระยะปืนเงียบเงียบเล่นระยะปืน เห็นไหมหน้ากากหลัง
คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุย กูยังกากไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนของแรง
หยิบศพหน่อยเฮ้ยไอ้ล้ากลับมาหยิบศพ
เออแป๊บนึงกูช่วยเพื่อนอยู่ ไอ้ต๊อบต๊อบอุ้มศพด้วยต๊อบ
ไปเซ็นรถเลยไปเซ็นรถเลย
หมายกูเอาให้หมายหลบหลบหลบ
ใครซ้ำเพื่อนใหม่ดิ
คุยอะไรน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้กากไอ้เหี้ยไอ้กระจอกคุยไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอก เฮ้ยไปซ่อมรถเฮ้ยไปซ่อมรถไปซ่อมรถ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 คุยมันจบแล้วไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอก คุยไอ้เหี้ย
ไม่ด่าแล้ว
เฮ้ยซ่อมรถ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 
ควายกระจอกเลย
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถน้อง
พอแล้วพอแล้วกลับมายาตบรวมยาตบรวม
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลไอ้เพื่อน
ขอพูดไมค์มาเลยมา
เฮ้ยกิ่งมาซ่อมรถกิ่งมาซ่อมรถกิ่งน้องซ่อมรถซ่อมรถ
เจอเย็นเย็น
ซ่อมรถ
ออกจากมือหน่อยคนนึงติดล้อ
พอแล้วพอแล้ว
รถซ่อมรถซ่อมรถ
ผมยังเหลือ
ตัวเองรถตัวเองรถเองซ่อมรถซ่อมรถใครไม่มีห่อมา
มึงเสียงดังสุดเลย
เบาไม้หน่อย
เฮ้ยแป๊บนึงใครอยู่วงนอกบ้างวะตอนเนี้ย
อย่ากัน
เพื่อน
เออไม่ฟังกูฟังเพื่อนหาซ่อมรถหาซ่อมรถ
ก่อนดิใครอยู่วงนอกบ้าง
วงนอกว่าไง
กลับมากลับมามึงไปทำไม
กลับมาถือศพกลับมาถือศพมาโฟกัสศพเลยตอนเนี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ขอห่อหน่อยมีใครมีห่อเอาห่อมาเยอะปะ
กูมีสองห่อตัวเล็กไรโจเล็กไรโจตัวเล็กไอ้หินว่ะ
พี่มีห้าห่อพี่มีห้าห่อใครมีเมากับกู
มีเป็น10อ่ะห่อกูมีเป็น10อ่ะไอ้เหี้ย
ห่อกูมีเยอะ
เออไม่เอ้ยแป๊บนึงมึงอย่าฮัลโหลเพื่อน
ออกไปเช็คด้วยว่าเผื่อวันวาง EMP ดักทางดูด้วยนะ
ไม่มันออกขวาได้ฮัลโหลซ่อมรถเสร็จหมดยัง
ทางออกเลยกีฬา
โอเคห่อเลยห่อเลยห่อเลย
หลายทางออกหลายทางระวังโดนวางดักนะ
อุ้ยบอสมาว่ะ
พี่ไปซ่อมนาโนกันอีกได้บ้างนะ
ต่อไหม
ห่อเลยห่อเลย มีห่อไหมมีห่อไหมเอาห่อนี้ไปเอาห่อนี้ไปมีห่อไหมเออสวยสวยสวย
ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 ทางเขาออกดีๆ
ใครไม่มีห่อมึงวิ่งมาหาเพื่อนสิ
ใครไม่มีห่อใครไม่มีห่อ
มากูห่อมาเออห่อให้ห่อให้เอาห่อพี่ออกเอาห่อพี่ไปดิเอาห่อพี่ไปดิ
ไปเลยไปเลย
กูห่อให้บ๊อบกูห่อให้กูห่อให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไร
ไอเทลอยู่ไหนเทลเทลเทลมาเทลมา
เฮ้ยมีใครรถว่างเอาศพออกมากัน
มาหน้าสนามบินแล้ว
คันนึงตำรวจมา
เฮ้ย
มาทางออกงัดร้านได้มาไปรีบหนีรีบหนีรีบหนีแต่ง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเจอตำรวจไม่ต้องกรีดไอ้เหี้ย
ออกประตูออกประตูงัดร้านออกมา
เร็วเร็วรีบขึ้นรถ
ไปไหน
ออกมาออกมากูเปิดประตูอยู่ใครจะมา
ไม่
แต่
ตกตกไม่ตกตกกิ๊กอ๋อไม่ตกไม่ตก
เฮ้ยแต่กูขอถามได้ดิกูงงว่ะไม้ดาเมจร้อยกว่าไอ้เหี้ยเลือดกูหายหมดเลย
ตกกูหายอะไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวค่อย
กูหายอ่ะเพื่อน
เรื่องกูต้อง
ศพหายแค้นหรือเปล่า
ทำไงอ่ะฝั่งนี้ได้
ไปแจ้ง
แจ้งเทสองครับอา
เป็นที่บั๊กหรืออะไรวะเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เฮ้ยขอ
ไอเทลเทลมากรุ๊ปเทลมากรุ๊ปน้อง
แล้วเดี๋ยวพี่บอลศพอยู่ในมือผมอยู่
ขอ
มึงไอเกียวไปเอาศพพี่เทลเกียว
ข้างหลังกูหันมาหน่อยดิอะไรวะ
เกียวนะไปเลยพี่เกียวเดี๋ยวผม
ศพหล่นเต็มเลยไอ้เหี้ยหน้าทางเข้าเนี่ย
เมื่อกี้ถ้าผมไม่ชุบอไม่ไหวถ้าผมไม่ชุบอไม่ไหวเลย
มาถึงลง